สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ วันนี้แม่หมอจะทำในหัวข้อ ข้อดีอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาหลงรักมาค่ะ แม่หมอขอเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะ สามดาบ สี่ดาบ อย่าบอกนะห้าดาบ The Death พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้คือ ได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆค่ะ คือพลังงานของคุณมีความเศร้าโศกเสียใจเบื่อหน่ายอยากอยู่เงียบๆ คือสิ่งที่เกิดเพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ มาค่ะ ทำไมพลังงานของคุณถึงขึ้น อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว ทำไมล่ะคะ มาดูซิเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ราชินีดาบ The Chariot สิบเหรียญ หนึ่งถ้วย ราชานี ราชินีถ้วย แปดดาบ ทำไมพลังงานของคุณถึงมีการจบมีการอยากอยู่คนเดียวเหรอคะ เพราะว่าคุณกำลังมีปัญหาครอบครัวค่ะ คุณกำลังมีปัญหาครอบครัวตอนนี้คือ คุณต้องการ ต้องการ สติ ต้องการสมาธิ เพราะว่า ในครอบครัวของคุณมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาเยอะแยะมากมายที่ให้คุณต้องตัดสินใจ ต้องทำอะไรบางอย่างหลายๆอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติพี่น้องของคุณนะคะ ที่คุณจะต้องมีการ คิดพิจารณาตัดสินใจหลายๆอย่างสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกหนัก รู้สึกหาทางออกไม่เจอ รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เจออยู่เนี่ยนะคะ ปัญหาของคุณคือคุณรับผิดชอบในหน้าที่การงานด้าน ในในหน้าที่ ครอบครัวของคุณนะคะ เอาง่ายๆคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้ค่ะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันได้มีการ ทำให้กัน เจ็บปวดเสียใจนะคะ คนภายในครอบครัวนะคะ The Temperance หกเหรียญ หนึ่งดาบ The Strength The Sun คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด สิ่งที่ทำให้คุณไม่อยากจะวุ่นวายกับใครเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคุณเป็นคนหัวเรี่ยวหัวต่อของครอบครัวครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ทุกอย่างที่ คนในครอบครัวนะคะ ต้องพึ่งพาอาศัยคุณนะคะ คุณคือบุคคลที่สำคัญของคนในครอบครัว แล้วคุณก็ให้แต่สิ่งที่ดีๆ เอาง่ายๆ ในครอบครัวของคุณนี่ขาดคุณไม่ได้เลยค่ะ คุณเป็นคนที่เป็นเสาหลักและให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทั้ง เงินทอง ให้ทั้งความสุข ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คำปรึกษา ให้การช่วยเหลือ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละค่ะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่ช่วยเหลือหรือเป็นผู้ชายที่ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่หัวใจเข้มแข็งมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วคุณก็จะทำจริงๆ ทำสุดๆ คุณคือเดอะซันของครอบครัวนะคะ คุณคือ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณพ่อคุณแม่ของญาติพี่น้องของคนรอบข้างของคุณนะคะ แล้วภาระทุกอย่างก็จะมาตกอยู่ที่คุณนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณอารมณ์แบบว่า เหนื่อย อยากพัก อยากหยุดจุดตรงนี้ก่อน ขอพักก่อนได้ไหม ไม่อยากรับรู้ปัญหาอะไร อยากอยู่เงียบๆ อยากใช้สมาธินี่แหละค่ะ คือพลังงานโดยรวมของคุณนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ คนของคุณนะคะ อาจจะเป็นแฟนของคุณ สามีของคุณ หรือคนที่คุณรักนะคะ เขา เขา ชอบอะไรในตัวคุณ เขาหลงรักอะไรในตัวคุณ เขาหลงรักอะไรในตัวคุณ คนที่คุณ รัก หรืออาจจะเป็นสามี เป็นแฟน เป็นคนที่กำลังคบกันอยู่ หรือกำลังจีบจีบกันอยู่นะคะ เขา รักอะไรในตัวคุณ สองดาบ อุ้ยทำไมไพ่หล่นกระจัดกระจาย ขอโทษนะคะแม่มาหยิบไพ่แป๊บนึง เขาหลงรักอะไร ในตัวคุณ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้ อันนี้เด็กถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย ราชินีไม้ สิบดาบ โอ้หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยขึ้นคู่กับเด็กถ้วย แปดถ้วย หนึ่งถ้วย เอ้ยหนึ่งเหรียญ สี่ถ้วย The Magician เขาหลงรักอะไรในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นแฟน หรือเป็นคนที่คุณคุณกำลังแอบคบกันอยู่ หรือว่า อาจจะเป็นสามีของคุณนะคะ เขารักที่คุณเป็น เป็นคนใจเย็น เป็นคนที่มองปัญหาขาด เป็นคนที่เอ่อจริงใจ จริงใจมุ่งมั่นแน่วแน่ คุณมีทุกรูปทุกรูปแบบ ถ้าคุณได้ ได้มอบความรักให้ใครคุณก็จะจริงใจสุดๆ แล้วถ้าเกิดคุณได้ รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ คุณก็จะเป็นมาตรของผู้นำ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่ไม่เคยท้อ ไม่เคยย่อท้อ แล้วเอ่อไม่ว่าอุปสรรค อุปสรรคจะเข้ามา เยอะขนาดไหน ต่อให้คุณลุกไม่ขึ้น ให้คุณลุกไม่ขึ้น คุณก็ไม่เคยท้อถอยค่ะ คุณก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาอยู่เสมอ ไม่เคยคิดท้อโชคชะตา ไม่เคยคิดโทษใคร ไม่เคยคิดที่แบบทำไมต้องเป็นอย่างไม่เคยบ่นให้เขาได้ยินเลยค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีแต่หยิบยื่นแต่น้ำใจ หยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆ ที่เขามองเห็นนะคะ ต่อให้คุณจะเจ็บปวด ต่อให้คุณจะมีเรื่องทุกข์ คุณก็ไม่เคยพูด ไม่เคยกล่าวบอก ไม่เคยว่า คุณจะมีแต่สิ่งที่แบบว่าความรู้สึกดีๆ เอ่อ ความรู้สึกดีๆ อารมณ์ดีๆ ความคิดดีๆ คุณไม่เคยที่จะแสดงด้านที่แบบไม่พอใจ ไม่ชอบ ไม่อะไรให้เขาได้เห็นนะคะ อาจจะมีมั่งบางทีที่คุณงอนเขา แต่คุณก็แค่งอน งอนแบบเอ่อพอเขาง้อก็ดีนะคะ แต่ส่วนมากสิ่งที่คุณเป็นจริงๆที่เขาชอบจริงๆนั่นก็คือการที่คุณนะคะ เป็นคนที่ นิ่ง เป็นคนที่เอ่อ เอ่อเป็นผู้ใหญ่และที่ที่สำคัญนะคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก คุณดูลุคในการลุคภายนอกของคุณเหมือนคนคิดมาก แต่ที่จริงข้างในของคุณนะคะ เปี่ยมล้นไปด้วยความที่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือทุกคนที่เข้ามา คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือครอบครัว ชอบช่วยเหลือทุกคนที่มาขอเอ่อให้คุณช่วยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นนะคะ ชอบให้คำแนะนำ ชอบให้ไอเดียดีๆ ชอบให้คำพูด ชอบให้การช่วยเหลือ นี่คือสิ่งที่เขารักในตัวคุณเป็นค่ะ โอ้ยขอโทษนะคะ ที่คุณเป็น แล้วที่สำแล้วที่สำคัญนะคะ เขาสัมผัสได้ว่าตัวของคุณนะคะ คุณอาจจะมี มี มีเซนส์หรือมี มีสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ สามารถสัมผัสกับความรู้สึกของใครหลายๆคนได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่คุณมีปัญหาหรือทุกครั้งที่คนอื่นที่เขามีปัญหานะคะ คุณจะช่วยแก้ไขปัญหาของของคนอื่น คลายคลายปัญหาของคนอื่นได้ง่ายมากเลยค่ะ ซึ่งเขาแปลกใจมากว่าคุณทำได้อย่างไร ทั้งที่เขานะคะ เขายังคิดไม่ออกเลย สมมุติว่ามีคนที่มีปัญหา มีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาให้คุณมาปรึกษาคุณอย่างนี้นะคะ คุณสามารถช่วยเหลือเขา คุณสามารถแนะนำให้เขาได้เลยทันที คนที่คุณรัก คนที่คุณชอบนะคะ เขายังทึ่งใน ในสิ่งที่คุณทำ บางทีนะคะ คุณมีความเจ็บปวด คุณมีความเสียใจแต่พอมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ยค่ะ คุณจะทิ้งสิ่งเหล่านั้น คุณจะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายมากค่ะ นี่คือสิ่งที่เขารักในตัวของคุณนะคะ รักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วทีนี้ เรามาดูว่าเขา อยากจะบอกอะไรเราไหม The Lover สิบไม้เท้า หกถ้วย โอ้ ราชาเหรียญ แล้วก็ เด็กดาบ คนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งคบกันหรือเป็นแฟนหรือเป็นสามีของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม เขาก็อยากจะบอกว่าเขารักคุณ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขารักแล้วเขาก็เป็นห่วงคุณในในจุดที่คุณเป็นนะคะ คือคุณแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งทำให้เขาเป็นห่วงคุณมากค่ะ ทุกครั้งที่เขาเห็นคุณนะคะ แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีใครเอ่อเอาปัญหาหรืออะไรมาให้คุณ คุณก็พร้อมที่จะช่วย ช่วยด้วยความรักด้วยค่ะ ช่วย ช่วยโดยที่แบบว่าไม่หวังผลนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณมากๆเลยค่ะ เขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณนะคะ กลัวว่าคุณจะเหนื่อย กลัวว่าคุณจะรับภาระหนักเกินไปไหม เอ่อ มีอะไรอยากให้เขาช่วยไหม คนที่คุณรักนะ เขาเป็นคนมีฐานะนะคะ เขาเป็นคนมีฐานะ ซึ่งคุณไม่เคยขอความช่วยเหลือจากเขาจนเขาอยากจะบอกคุณว่าให้เขาช่วยมั่งก็ได้ บอกเขามั่งก็ได้ เขาน่ะยินดีช่วย เขาน่ะยินดีช่วยเหลือคุณ ทำไมคุณไม่ขอความช่วยเหลือจากเขาเลย ซึ่งเขาก็รอนะคะ แต่ถ้าจะให้เขาถามตรงๆเขาไม่กล้าค่ะ กลัวว่าคุณจะหาว่าเขาไม่ให้เกียรติ เพราะว่า เอ่อคุณเป็นคนที่เอ่อเอ่อช่วยเหลือตัวเองมาตลอดในในด้านในด้านครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะอะไรกับคนรอบข้างเนี่ยก็คือคุณจะเป็นเสาหลัก แล้วคุณน่ะจะตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเอง จนเขานะคะ บางทีเขาไม่กล้า เขาไม่รู้ว่าเขาจะจะเข้าหาจะใช้คำพูดกับคุณแบบไหนนะคะ ซึ่งเขาเป็นห่วงคุณ เขากลัวว่าคุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ คุณจะหนักเกินไปสำหรับคุณไหม ซึ่งเขาก็รอว่าเมื่อไหร่คุณจะขอความช่วยเหลือจากเขา ซึ่งคุณก็ไม่เคยพูดไม่เคยบ่นให้เขาได้ยินเลยละค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาอยากฝากมาบอกว่า ขอความช่วยเหลือเขามั่งก็ได้ บอกเขามั่งก็ได้ เล่าให้เขาฟังมั่งก็ได้ ถึงแม้เราจะ เป็นสามีกันหรือเป็นภรรยากันหรือสับเปลี่ยนพลังงานนะคะ เป็นคนรักหรือเพิ่งคบกันน่ะ สักวันหนึ่งน่ะ เราก็ต้องแชร์ความรู้สึกกันสิ แชร์กันแต่คุณไม่ค่อยแชร์นะคะ คุณเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะเอาความทุกข์มาเล่าให้คนที่ตัวเองรักฟังนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณ แล้วทีนี้ เขา จะบอกอะไรอีกไหม <laughs> โอ้โห เฮ้ยเขาบอกว่าคุณน่ะ คุณน่ะ ที่เขาน่ะรักคุณใช่ไหม ที่เขารักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่อยากที่จะให้คุณนะคะ อยากจะเห็นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นเป็นเรื่องของการที่แบบว่าฉันเก่งฉันฉันสามารถดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะเขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขาเป็นห่วงเขาได้แต่คิดได้แต่เฝ้ามอง ซึ่งเขาน่ะรักคุณมากนะคะ เขารักคุณมาก เขาคอยมองคอยแต่หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้คุณนะคะ ซึ่งคุณน่ะไม่ค่อยได้สนใจเขาหรอกค่ะ คุณมุ่งมั่น มุ่งมั่นในจุดที่คุณทำ ถ้าคุณดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง หรือถ้าคุณมีธุรกิจของคุณเนี่ย คุณก็จะทุ่มเต็มที่เลยค่ะ ซึ่งจะไม่ให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เขาอยากฝากมาบอกว่า เขาน่ะช่วยคุณได้นะ บอกเขามาเถอะ บอกเขามาให้เขาแบ่งเบาภาระมั่ง ไม่ใช่ให้คุณน่ะ ต้องต้องแบกอยู่คนเดียวเขาเขาน่ะพร้อมยินดี เขาพร้อมยินดีที่จะช่วยคุณนะคะ นี่คือคนที่เขารักเขา ชอบคุณนะคะ คนรักของคุณนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบขอความช่วยเหลือไงคะ ไม่ว่าจะคบกันมานานขนาดไหนแล้วคุณก็จะ สู้กับปัญหาของตัวเองไปโดยที่แบบว่าไม่ยอมให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวจุดนี้นะคะ ซึ่งเขาบางทีเขาก็น้อยใจนะคะ เขาก็น้อยใจสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าบางทีเขาคิดว่า เหมือนคุณไม่อยากให้เขาเข้าไปวุ่นวาย ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาอยากจะช่วยคุณนะคะ เขาอยากจะช่วยเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือคุณนะคะ เพียงแค่คุณเอ่ยปากออกมา เพราะเขาไม่กล้าบอกกับคุณหรอกค่ะ ถ้าเกิดเขาพูดไปนะ คุณก็จะงอนเขาอีกหาว่าไม่ให้เกียรติอย่างนี้นะคะ เขาก็เลย ฝากไพ่มาบอกนะคะ ถ้าเป็นเป็น สับเปลี่ยนพลังงานนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณ และสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณก็คือทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ ทุกอย่างที่เป็นคุณที่คุณเป็นคนที่ เก่งในสายตาเขา คุณเป็นคนที่สามารถสู้ชีวิตมา เป็นหัวหน้าเอาง่ายๆ คุณสามารถดูแลครอบครัวของคุณนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครอบครัวที่หมายถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของคุณนะคะ ถ้าคุณมีธุรกิจคุณก็ ดูแลธุรกิจของคุณโดยที่แบบว่าไม่เคยพึ่งพาอาศัยใครนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาภูมิใจในตัวคุณนะคะ คนที่เขารักคุณนะคะ แล้วเขาก็มีแอบน้อยใจนะคะ ทำไมคุณไม่ขอความช่วยเหลือเขา <laughs> นั่นก็แสดงว่า เขาเคยเกริ่นเกิดแล้วใช่ไหมคะ เคยเกริ่นเกิดกับคุณหรือยัง <laughs> เขาคงเคยจะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ แต่คุณคงจะไม่รับนะคะ เขาก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก บอกคุณตรงๆนะคะ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไงไงคะ นี่แหละค่ะพลังงานวันนี้นะคะ แม่หมอก็คงจะจบแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ เออแม่หมอลืมเปิดไพ่สรุปให้นี่ มาค่ะ มาดูไพ่สรุปกัน มาดูไพ่สรุป ขอเปิดไพ่สรุป ไพ่มีคำแนะนำอะไรไหม สองไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า สามดาบ ไพ่ก็ขอแนะนำว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะ การที่คุณจับหรือทำมุ่งมั่นทำ ทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ ถ้าคุณจะแบ่งปัน แบ่งปันให้คำ เอาง่ายๆ ถ้าคุณจะแบ่งปันให้คนที่คุณรัก เขาช่วยเหลือคุณมั่งเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณหนักเกินไปสำหรับคุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะแบ่งให้เขาช่วยคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางความรู้รู้สึกให้เขาได้รับรู้นะคะ ไพ่บอกมาค่ะ ไพ่บอกว่าไม่อยากให้คุณนะคะ เอาสิ่งนี้มา มาเก็บกักไว้คนเดียวมาผูกตัวเองไว้นะคะ ซึ่งมันจะไม่ดีสำหรับคุณนะคะ ไม่ดีสำหรับความรักของคุณด้วยค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร คุณควรจะปรึกษาคนที่คน คนที่คุณรัก และให้เขาหยิบยื่น ช่วยเหลือ ให้เขามีส่วนร่วมในในชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราคิดจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณ ยังตัดสินใจที่จะรับมือหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างภายใน ตัวคุณคนเดียวนะคะ โดยที่ไม่คิดที่จะให้เขาเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งที่เขาก็รักคุณมากนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพื่อนๆ ไพ่ก็มาแนะนำบอกเรานะคะ เพราะว่าไพ่เห็นคุณเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ เครียดแล้วก็คิดมาก คุณควรจะแบ่งจุดนี้ให้เขาได้รับรู้ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปขอเขา ใน ถึงแม้เพื่อนๆจะไม่ได้ไปขอให้เขามาช่วยในด้านวัตถุแต่ด้านจิตใจของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องการคนดูแลนะคะ นี่ไพ่ให้คำแนะนำนะคะเพื่อนๆ สามารถแบ่งปันความรู้สึกข้างในของเราให้เขาได้รับรู้บ้างนะคะ นี่ล่ะค่ะ แม่หมอก็คงจะจบแค่นี้พูดก็ติดติดขัดขัดเอาแล้วลิ้นพันแม่หมอ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆ แม่หมอก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพื่อนๆเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ